สวัสดีค่ะ เห็นจิ้งจกไหมคะ เขาจะต้องมา กิน ตรงมุ้งลวดหลังบ้าน เขาอยู่ด้านนอกนะคะ เราก็จะมองเห็นท้องเขาแบบนี้แหละ มาทุกวันเลย แต่ถ้าไปใกล้มากเขาก็จะหนีไป เนี่ย เอาละค่ะ มาแล้ว อ้วนมากอะ ตัวอ้วนมาก ตอนแรกตัวนิดเดียว ดูค่ะ วันนี้แมลงเม่ามาหรือเปล่า ยิ่งวันไหนแมลงเม่ามานะ เขาจะมาเต็มเลย ดูสิ เห็นท้องเขาอยู่ อุ๊ย อย่าไปนะ อย่าไปนะ เขากำลังถ่ายตัวเองอยู่ อย่าไปนะ นี่ขึ้นแล้วค่ะ เลาะหาแมลงอยู่ อยู่ใกล้มากเลย อยู่ตรงนี้แหละ เห็นไหม เห็นไหม ท้องเขาใสมากๆเลย กินแมลงหมุบมับมับ ค่ะ มาแล้วท้องเขาตรงนั้นจะเป็นสีขาวๆอยู่ จิ้งจกกัน จะเดินไปก็ไม่ได้นะ ต้องตั้งอยู่ตรงนี้แหละ เพราะมันใกล้มากๆ แล้วเดินไปเขาจะหนีไปทันที แล้วเขาตกใจก็ไปเลยล่ะ แอบดูกัน ท้องตรงนั้นเป็นขาวๆอยู่ ไปใกล้อย่างนี้จะหนีไหมเนาะ นี่เลย เขาอยู่ด้านนอกของมุ้งลวดนะคะ ตรงข้างนอกจะเป็นระเบียงที่ตากผ้า <laughs> นิ่งมากซุ่ม ไปใกล้มากก็ไม่ได้นะ อยากจะไปถ่ายใกล้ๆว่าท้องเขาเป็นอะไร ขาวนั่นคือไส้เขาหรือยังไง วิ วิ เดี๋ยวขึ้นไปแล้ว อย่าเพิ่งไปไหนนะ มาเป็นนางเอกให้เขาหน่อย ตัวผู้หรือตัวเมียก็ไม่ทราบอ่ะ แต่เราจะว่าเขาเป็นนางเอกแล้วกัน เอาแล้ว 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 ใส่จะเจอแมลงแล้วล่ะ ถ้ามีแมลงเม่านะ บินมาตรงนี้เขาจะกินเยอะมากเลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แต่ตอนนี้ไม่มี น่าจะเป็นพวกยุงพวกอะไรก็จะมา ก็จะมาดักอยู่ตรงนี้แหละ ทุกวัน ตอนนี้ยังไม่มีตัวแมลงเลยสิ อุ๊ย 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 กลับหัวลงมาแล้ว ก็จะนั่งตอบคอมเมนต์อยู่ตรงนี้นะคะ โต๊ะคอม สวัสดีค่ะ Thank you my friend. Thank you very Thank you very much. ไอเซียงสวัสดีครับ ขอบคุณค่ะไอเซียง มาดูจิ้งจกเร็ว มันจะอยู่หลังบ้านพี่แก้วตรงนี้แหละ ตอนเย็นมามันก็จะออกมากินแมลงอยู่ตรงเนี้ย แต่แต่ถ้าเราเสียงดังแล้วมันจะหนีไป ทานแล้วค่ะ ไอเซียงกินข้าวกับอะไร พี่แก้วกินข้าวกับยำวุ้นเส้นแล้วก็แกงหัวปี พี่แก้วจะนั่งตอบคอมเมนต์อยู่ตรงโต๊ะคอมหลังบ้านตรงเนี้ย แล้วจิ้งจกตัวนี้มันก็จะออกมากินแมลงทุกวันเลย วันนี้ออกมาแต่หัววันเลย ไปตรงนั้นแล้ว มีอยู่ตัวเดียวค่ะ ตอนแรกนะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ อยู่เป็นเพื่อนพี่แก้วค่ะ ไอเซียง ไม่ค่อยทานเยอะ พี่แก้วก็กินกลับเยอะนะ กินข้าวน้อยๆ มันจะอ้วน ตอนเย็นเรากินแล้วก็นอนนะ มันวิ่งขึ้นไปข้างบนละ วิ่งขึ้นวิ่งลงมันหาแมลงกินนะ ตอนเย็นก็จะกินเบาๆใช่ไหมคะเนี่ย พี่แก้วก็กินยำวุ้นเส้น กินแกงหัวปีแบบ กินข้าวหน่อยเดียวแหละ แต่กินกลับเยอะเน้น มันมันกลับหัวลงมาละ เดี๋ยวมันก็เอาหัวขึ้นหัวลง ท้องมันใสมากๆเลย นี่ค่ะ กินแมลงจนอ้วนนะ จนโตโตไวมากๆตัวเนี้ย อยู่ตรงนี้มานานแล้วล่ะ อ๋อ วิ่งลงมาแล้ว วิ่งลงมาแล้ว กลับหัวแล้วค่ะ จระเข้บกแอบคำว่ารักไปด้วยใช่ไหม สายตาที่เจ้าส่งไป ลงไปข้างล่างแล้ว เฮ้ย ถ้าทิศมาเขาก็จะหนีนะ นี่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  ข้างนอกยังไม่มืดเลย หกโมงกว่าแล้วอะ เข้าฤดูร้อนแล้วเนาะ ธรรมดาหกโมงนี่มันมืดแล้วล่ะ ขึ้นไปอีกแล้ว ท้องฝั่งนู้นก็จะมีขาวอยู่หน่อยนึงอะ มันคืออะไรเขาก็ไม่รู้ แนบคำว่ารักไปด้วยใช่ไหม สายตาที่เจ้าส่งไป ให้กับเขาคนนั้น อ้ายยืนตรงหน้า มองว่าน้องไม่เห็นกัน เพราะใจเจ้านั้น หนึ่งได้ละ ได้แมลงหนึ่งตัวละ เมื่อกี้งับ กินจนอ้วนเลย เขาอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะคะ ถึงแต่ตัวเล็กๆอ่ะ เริ่มโตวันโตคืน มีอยู่ตัวเดียวไม่มีคู่ด้วยอ่ะ ไม่รู้มาจากไหน ออกมากินแมลงทุกวันเลย ทักทายกันทุกวันตรงเนี้ย เราไม่สามารถไปไกลกว่านี้ได้แล้วนะคะ ไปไกลกว่านี้เขาหนีเลย เขาหลบไปไม่มาอีก จะเอาตะกร้านี้ออกมายังไม่กล้าเลยเนี่ย กลัวเขาได้ยินเสียง เขากินจนอิ่ม ถ้าอิ่มแล้วเขาก็จะกลับ ก็จะกลับที่เขา เขาอยู่หลังบ้านนี่แหละ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน ตรงนี้ก็จะมีกะละมังซักผ้าอยู่ มี มีของอยู่ เขาก็น่าจะอยู่ตรงนั้นนะ แอบแอบอยู่เนาะ เมื่อคืนนี้ฝนตก แรงมากๆเลย ประมาณตีสอง เมื่อคืนท้องเสียด้วย ตื่นมาเข้าห้องน้ำหลายรอบเลย ประมาณตีสองฝนตก ตกหนักเลย อุ๊ย อุ๊ย จะกลับแล้วมั้งนะ อิ่มแล้วอะ นั่น เขากลับแล้วค่ะ เขากระโดดไปที่เขาแล้วหายไปแล้ว เขาอิ่มแล้ว กลับไปไม่มาอีก <laughs> มัน เขาไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณไอเซียง ขอบคุณ อาร์ วาย ดี นะคะ อ่านว่า ซาเพนต้า วอยเกอร์ หรือเปล่า ขอบคุณที่รับชมนะคะ อุ๊ย มาอีกแล้ว กำลังจะไปกลับ เขาวกกลับมาอีกค่ะ ที่เขาวิ่งไปแล้วนะน่ะ เขากลับมาข้างๆอีกแล้ว คุณสมบัติโบกไม้โบกมือเลยค่ะ นี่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  มาแล้ว มาแล้ว นั่น นั่น อุ๊ย ไม่ใช่ว่าไอ้นี่นะ อันนี้เหมือน เหมือนแมงเม่าเลยตัวเนี้ย กินเข้าไปเต็มปากแล้วอ่ะ อุ๊ย แม่นมากเลย กระโดดงับฟึบ เอ้า อย่ามา เดี๋ยวเขาหาย เขาไปแอบอยู่ข้างๆ พอตัวแมลงมาวิ่งมาเลย วับ ไปอาบน้ำห้องน้ำหน้าบ้านเลยนะคะ ห้องนี้ยังไม่ให้อาบ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ ถ้าอาบน้ำตรงนี้นี่หายแน่ นี่จะเป็นห้องน้ำนะคะ แต่ว่าห้ามอาบให้ไปอาบห้องข้างหน้า ห้องน้ำมีสองห้อง เพราะไม่งั้นเจ้าตัวนี้จะหนีไป นางเอกของเรา เขาซุ่มมากเลย เมื่อกี้เขาแอบไปอยู่ฝั่ง นู้นแล้ว เรานึกว่าเขากลับไปแล้ว เขาเห็นแมลงเขาวิ่งมาอย่างเร็วเลย จิ้งจกซุ่มนะ เขาไม่รู้ ไม่ได้เรียกเสือซุ่มแล้ว เนี่ย เนี่ย เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว นี่ได้อีกหนึ่งตัวแล้วอะได้แมลงอีกแล้ว วิ่ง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 ขึ้นวิ่งลง นี่ได้อีกหนึ่งตัว แสดงว่าแมงเม่าจริงๆด้วยอ่ะ เยอะมากอ่ะ มันกินปุบปับปุบปับเลย มือสังหารมาแล้ว เรามีตัวกำจัดแมลงนะคะเนี่ย นี่นี่ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว แมงเม่าจริงๆด้วยอ่ะ นั่น กินเรียบครับ ฝีมือฉกาจมากค่ะ เจอที่ไหนโฉบไปไม่ผิดหวังนะคะ เขาเก่งมากๆเลย ไม่มีอะไรรอดสายตาเขาไปได้ นั่น ได้ไปอีกหนึ่งตัวแล้ว ยังไงดี นี่ได้อีกหนึ่งตัว กินไปแล้ว อุ้ยกินอิ่มแน่นอน แมงเม่านะคะ แมงเม่าจริงๆด้วย อุ้ย นั่น อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง สงสัยต้องปิดไฟแล้วมั้งเนี่ย แมงเม่ามาเยอะเลย มันจะเข้ามาในห้อง ถ้าเข้ามามันจะปีกมันหลุด มันจะกลายเป็นปลวกทันทีนะคะ นี่นี่ ตัวนี้ นู่นนู่นกินอีกตัวละ อุ้ย เริ่มมาเยอะแล้วนะ จริงด้วยพ่อ แมงเม่า โดนเพชฌฆาตเงียบ กินไปหลายตัวละ ฝีมือฉกาจมากค่ะ ตาดีมากๆเลยอ่ะ เห็นตรงไหนแบบโฉบไปอย่างเร็วอ่ะ ไม่รอดสักรายนะคะ นั่นนั่นได้อีกตัวแล้ว อืม อืม อุ้ยเต็มเลยนั่นน่ะ จัดการนานได้แล้ว ได้แล้วอย่าให้รอดมานะ กินเข้าไปลูกจะได้อ้วนๆ ช่วยแม่ด้วย เพราะถ้าเขาเข้าห้องมาเขากลายเป็นเป็นปลวกไง จะกัดตู้แม่ จิ้งจกกินให้อ้วนเลยนะคะ นี่ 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 อ่าไม่รอด เก่งมากอ่ะ จับเก่งมากลูกเอ๋ย วิวิกินแล้ว กินอีก วิกินไม่ทันละมั้งมาเยอะแล้วเนี่ย ลูกแม่กินไม่ทันละมั้ง กินทันไหมลูก นี่นี่วับ นี่ ข้างบนข้างบนมีไหม กินให้เยอะ กินให้เรียบนะ อย่าให้เข้าบ้านได้ มีตัวกำจัด แมงเม่าให้อ่ะ รายการมาก ไม่มีแล้วเนี่ย ใส่หมดแล้วมั้ง นิ่งแล้วเนี่ย อ๋อขึ้นไปละเขาคงเห็นแล้วละเขาเห็นเหยื่อละ ไปแล้วไปแล้ว เก่งมาก รางวัลคืออาหารของหนูนี่เอง กินอิ่มหรือยังลูก ยังไม่อิ่มอ่ะ เขาน่ารักมากเลย เขาอยู่ข้างหลังบ้าน เขาไม่เคยเข้ามาในบ้านนะ แล้วก็ไม่มี ไม่เคยเห็นขี้เขาเลย เขาไม่ได้เข้ามาเพราะว่าเรามีติดมุ้งลวดไว้ เขาอยู่ด้านนอก คอยกำจัด แมงเม่าให้เรา แมงเม่าชอบมุดเข้ามาในบ้านกลายเป็นปลวก อ้าว ได้อีกหนึ่งตัวแล้วนั่นน่ะ กินแบบแบบแบบเลย เร็วมากๆอ่ะ เก่งด้วยอ่ะ หนูเก่งมากเลย ไปเห็นข้างล่างอีกแล้วอะ วิ่งลงมาข้างล่างแล้ว สายตาเขาดีมากเลยนะ เรายังมองไม่เห็นอะ นี่ได้อีกหนึ่งตัวแล้ว อร่อยเลย คือลงไปตรง ท้องแล้วนะ ท้องเขาใสมากๆนะ ที่จริงถ้าไปถ่ายใกล้ๆเราอาจจะเห็น นี่อีกหนึ่งตัวแล้ว อุ้ยให้ไวนะลูก กินไวๆ เมื่อกี้แม่เห็นอีก เหมือนเห็นอีกหนึ่งตัวนั่น ตายแล้ว เราได้เห็นเขาจับเหยื่ออย่างเต็มตาเลยค่ะ เขาเก่งมากอะจิ้งจกอะ พุ่งปลูดไปแล้ว พอปากงับปุ๊บ งับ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 เลย อุ๊ย เราไม่เคยเห็นนะเนี่ย เห็นอย่างนี้ก็ดีนะ เขารู้ว่าเราแอบมองอยู่เหมือนกัน ไปนะคะ เขาน่าจะเห็น ที่ไหนสักที่แน่ๆเลย ในห้องน้ำอ่ะ มันมุดเข้าไปในมุ้งลวดเหมือนกัน มุดเข้าไปอ่ะ ปีกหลุด ต้องไปคอยราดน้ำทิ้ง นั่น ได้กินอีกหนึ่งตัวแล้ว นี่ มุดลงไปด้านล่าง จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวจะขึ้นมาอีกแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เจออีกหรือเปล่า นี่ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว แล้ว ขึ้นแล้ว เจออีกไหมเนาะ ถ้าเป็นน้องตูนมา น้องตูนชอบบอกว่าจิ้งจกมาหาหนู อีกแล้ว เมื่อก่อนมันจะมีที่โต๊ะกินข้าวหนึ่งตัว เวลาน้องตูนกินข้าวเขาจะต้องออกมาขอข้าวกิน น้องตูนก็จะเป็นคนที่กลัวจิ้งจก แต่ก็ชอบคุยกับจิ้งจก เดี๋ยวถ้าน้องตูนกลับมาเขาจะต้องมาคุยกับเจ้าจิ้งจกตัวนี้แหละ ตูนจะมาสิ้นเดือนนี้นะคะ สิ้นเดือนนี้ใช่ไหมพ่อ ข้างนอกยังสว่างอยู่เลยเนี่ย โอเคค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ แก้วก็จะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ เพราะว่า ถ่ายแค่นี้แหละ เพราะว่าเขาก็วิ่งวนไปวนมากินแมลงอยู่ตรงเนี้ยเนาะ อุ๊ยอุ๊ยกินอีกแล้ว กินอีกแล้ว เจออีกหนึ่งตัวมั้ง แมงเม่าค่ะ แมงเม่า พยายามจะเข้ามาข้างในไง แมงเม่าอ่ะ จิ้งจกเขาก็จะดักกินอยู่ตรงมุ้งลวดตรงนี้แหละ เหมือนกำจัดให้แก้วอ่ะ นี่ไง วิ่งไปวิ่งมา สายตาดีมากเรายังมองไม่เห็นเลยอะ ขนาดใส่แว่นดูยังไม่เห็นเลยนะแก้วอะ จะเห็นก็ตอนเขา เขางับแล้วอะ ไปแล้ว ไปแล้ว ขึ้นไปอีกแล้ว ตรงไหนอะ ไม่เห็นมีตัวอะไรเลย ได้กินเป็นสิบยี่สิบตัวแล้วท้องป่องแล้วนะคะ นี่มาแล้วลงมาข้างล่าง เป้าหมายน่าจะอยู่ข้างล่าง แม่ฟังว่ารัก ไว้ด้วยใช่ไหม สายตาที่เจ้าส่งไป เอาแล้ว เอาแล้ว จะขึ้นไปอีกแล้ว อยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบน ดูเขาจ้อง ท่าเขาจ้องอะ เขากินได้เยอะมากนะ มีเท่าไหร่กินหมดเลย เพราะมันตัวเล็กอะเนาะ แมลงแมงเม่าอะ กินเข้าไปทั้งปีกเลยอะ สุดยอดเลยท้องเขาอะ ดูท้องเขาสิ เขาหันทางขาวๆมาหาเราละ วิ อุ๊ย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 นี่ ต่อหน้าต่อตาเลย ไม่มีพลาด ไม่มีพลาดเข้ามาได้เข้าข้างในได้แม้แต่ตัวเดียวเลย อุ๊ยวันนี้หนูเก่งมากอะ หนูกำจัดแมงเม่าให้แม่ได้ทุกตัวเลย ธรรมดาจะมีหลุดเข้ามาในห้องนะคะ เขาจะเข้ามาหาไฟแมงเม่าอะ เจอน้องจิ้งจก จัดการเรียบ แมงเม่านี่เป็นตัวที่ทำลายตู้เสื้อผ้าหรือที่นอนผ้าของเรานะ มุดเข้าบ้านปีกหลุดมิดมุดเข้าบ้านนะออกลูกออกหลานกลายเป็นปลวก กัดกินตู้ ไม่ได้เชียว นี่อยู่ อยู่แฟลตชั้นห้านะคะ เขายังขึ้นมาได้แล้วกันอะปลวกอะ ปูนเขาก็ยังอยู่ได้นะ วิ่งไปด้านนอกแล้ว จะกลับเข้ามาอีกไหมเนี่ย หลุดจอไปแล้วค่ะ น้องที่ จุดน้องจิ้งจกหลุดเฟรมไปแล้ว ตรงนี้ก็เป็นกระจกให้มีมดด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นกระจก ข้างนอกเป็นที่ตากผ้า จิ้งจกก็น่าจะอาศัยอยู่ตรงนี้แหละ แก้วปลูกต้นไม้ไว้ตรงนี้ แล้วก็จะมีกระถางต้นไม้อยู่ เขาก็น่าจะอาศัยอยู่แถวเนี้ย ตรงนี้เป็นกระจกเลื่อนบานเลื่อนหน้าต่าง แต่เราไม่ได้เปิด เราปิด เราปิดกระจกไว้ อุ้ยเพิ่งเห็นว่ามันมีมดด้วย นี่ มด ไปไหนอะอิ่มแล้วค่ะ น้องเขาอิ่มแล้วนะ แล้วปลวกก็คงไม่มาแล้ว มันหมดแล้วเขาเลยออกไปละ อุ้ยยังอยู่นี่ เขายังอยู่ ข้างนอกจะเป็นที่ซักผ้า ระเบียงซักล้าง เมื่อกี้เห็นเขาแอบอยู่ตรงนี้อยู่เลย เราเรายืนขึ้นเขาก็จะไม่ขึ้นมา เดี๋ยวรออีกสักครู่ถ้าไม่มาแก้วจะขออนุญาตลงไลฟ์ละ ยี่สิบหกนาทีละ เยอะมากเลย ไปไหนแล้วเนาะ เมื่อกี้เขา เขาน่าจะแอบอยู่ตรงนั้นแหละ เขาเห็นแก้วลุกขึ้นไง มากินมากินแมงเม่าให้ ออกมาอีกหน่อยสิลูกมาโชว์ตัวหน่อย ไม่เป็นไรค่ะ เขา เขาหายไปแล้ว เขาแอบซุ่มอยู่ข้างล่าง ขอบคุณทุกๆท่านมากนะคะ แก้วจะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ขอให้ทุกท่านสวัสดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ Good night ค่ะ